ดิว ไอวีม
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม จะเล่นเกมเศรษฐีครับกับเพื่อนๆครับ เล่นทีมนะครับ ผมก็ไม่เก่งมากครับ มีของอากาศ
โอ้โหตอนแหลว่ะ
โอ้โหดีครับซึ้งใจมาก เป็นคำชมที่สุดยอด
อยากเตะขา
ครับผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆครับ
อืม
มาสักมาเดี๋ยว
ไม่น้อยอะ
กูบอกแล้วนะเว้ยกูชอบดูตังคนอื่นเขา
เมื่อกี้พี่มี800กว่า M เว้ย ไอ้ 304 M
ไหนเครื่องราง
ที่มัน double ก็จะอยู่แรงมากกว่านี้
ดู โหดกว่าบิวอีกดู ไหน
นี่เลย
อุ้ย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไอบิวไม่มีเครื่องรางไม่ยังชนะกูอะตัวเนี้ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
อารีนาไม่งคนจริงนะ
ไหน
มันไม่ชอบจ่ายตังค์กูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเดี๋ยวเร็ว
มันชอบเบี้ยวนัด
เดี๋ยว
แต่ตัวเนี้ยมันไม่ชอบจ่ายตังค์
เฮ้ยเอาเดี๋ยวออกมาเอาเดี๋ยวออกทีมใครเอาออก
เอ้ยจ่ายตังค์เลยแหละ
ออกจากทีมออกจากทีมออกเอาออกจากทีม ทีมบิว
โอ้โหย
เฮ้ยพี่เพิ่งเข้าพี่เพิ่งเข้า
แต่ไอฟิล์มก็โหดนะเว้ยอยู่ตังค์พี่เอ็กไปอ่ะ
ให้บิวเข้าก่อน ให้บิวเข้าก่อน
ไหน
บิวเข้ายัง
ไอบิวยัง
ไหนฟิล์มเข้าเลยฟิล์ม
แม่งยังไม่ชัวร์เลย
ตอนนี้เดี๋ยวผม
อันนี้ครับผมก็จะมาเล่นทีมนะครับ
ก็เป็นคนพากย์เสียงนะครับ
นี่ครับ คุณบิวทีมผมครับคุณนายกับคุณฟิล์มได้อยู่ด้วยกันนะครับ ผมสีแดงครับไม่ต้องห่วง
มันไปไม่รอดกันหรอก ตายแน่นอน ไม่ถึงพวกเรานะไม่ใช่พวกเขา
ตอนนี้ครับคนในทาร์เก็ต
อันนี้นะครับ
ไอบิวไหน
คุณเอ็กซ์ครับ
เดี๋ยวจะมาดูนะครับ
ยังไงก็มีบัตรเครดิตไอบิวไม่มีเครื่องรางใหม่
เออจะ
บัตรเครดิตคือ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอบิวไม่มีบัตรเครดิตในตัว2 อันอะ3-4 อันเลยอะพูดง่าย
มาค่ะ
ไอบิวอะบัตรเครดิต
นี่
ไม่ชอบจ่ายตังค์
พี่ครับเครื่องรางไปแล้ว
เฮ้ยก็เลยบิว
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงเครื่องรางไม่มี ลืมใส่เครื่องราง
เกือบกดแล้ว กดแล้วดิยอดล่มจมมาเลยอะ เป็นครับคุณบิวเขาจากข้างล่างครับ
ไอ้ที่บิวไม่ชอบปั๊มตังบ้านเราบ้านชอบปั๊มตังบ้านตัวเองเลยพอตกบ้านตัวเองปุ๊บ
เนี่ยลองเนี่ยสายปั๊มเลยลองละ
คือได้ตังค์
คุณนายคุณบิวสายปั๊มครับในเกมจี
แต่กูสายไอ้นั่น
ใส่ดู
ตกบ้านคนหนึ่งตกบ้านคนหนึ่ง
เล่นกับพี่เอ็กอะพี่เอ็กชนะพี่เอ็กดูดตังไปเลย
แต่กู
ไปตกมาพี่เอ็กอะ
แม่ง ได้แปดแล้วเมื่อกี้เว้ยได้800กว่า M เว้ยไอ้ฟิล์มแม่งดูดตังไป100
กดสักที
เหลือใคร
เริ่มเกม
ได้ตกสักที
เออเลยเหลือใคร
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกว่าตัวไหนใคร
เชี่ยรถ
คนแรกเหรอครับ
หลุดแล้วครับคุณไนท์
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ผมได้คนคนแรกเลย ไม่เด็กผู้หญิงอ่ะลุมบิวอ่ะผู้หญิงอ่ะลุมบิว
5
เฮ้ยของผมเป็นผู้ชายเลย
ลุมบิวอ่ะ
อ้าวเฮ้ยลุงไม่วิวเหรอ
ลงไปไหนไม่ใช่เหรอไอ้
ลุมบิว บิวผู้ชาย
อะไรวะ
เนี่ยวันนี้เนี่ยดูที่ผมครับ
นี่พี่วิว
นี่ตัวคนบิวนะครับ
Double 10
อันนี้ตัว คุณไนท์
ไอ้แน่โดนลุม
อันนี้ตัวคุณฟิล์มครับ
เย้
ลุมไหนลุมไหนเดี๋ยว
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้คุณไนท์เปิด
5
ใครดูดตังไปวะ
ผมไม่ไหว
เฮ้ยใครดูดแรงม้าไปวะ
อยาก
ใครดูดแรงม้าเราไป ได้เจอของหลังน่ะ
Double 12
อย่าต้องให้โหวตนะครับ
บิว ของเล่นของเล่นของเล่น
อย่าต้องให้โหวตอย่าต้องให้โหวต
เขย่าดิ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ต้องให้โหวต
เขย่าดิใครกล้าเขย่าอ่ะ
เดี๋ยว double
มันเขย่าไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
9
รู้เรื่องไหมเนี่ยไหมอ่ะ
ไม่เคยเล่น
ดูตังบิวเอ้ยบิวดูตังไอ้เฟรมไป
โดนอย่างเดียวตายเหอะ
ไอ้เฟรมแม่งดูด100 กว่า M อะเว้ย
เสี่ยงดวง
เฮ้ย แบตเตอรี่หมดเหรอ
ใครรู้อะ ไม่ต้องมองกันไม่ต้องมองกัน ไปไป
เอาอะไรวะ
ส่วนนะกูฟัง อ้าว
ตาฉันแล้ว 10
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าไปเกลียดมึงอีกคนเนี่ย อย่าไปเกลียดมึงก็
ลดพื้นที่สร้างของเล่น
แดดีแดดีแดดีแด
ธรรมดานะคนนะอึดอึด
ดูเขย่า
น่า
ดูพี่แกเขาเขย่ากัน
11 เสี่ยงดวง
โอกาสมากเลยอีแก่นมยาน อะไรดินอย่างเดียวเลยเนี่ย
ใครว่าอารินไอฟิล์มนะ เออตัวฟิล์มไม่นมยานจริงด้วยดูดิ ดูเสร็จในแม่งจะปิดแม่งจะเปิดแล้วน่ะ
เฮียนะ
แทบไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวทำท่าอะไรดิ
มันใส่ผ้ารัดตัว ไหนดูดไหนดูด
เป็นมัมมี่
ไอ้ไนมันเล่นอัตโนมัติอยู่ จะแล้วกูหลุด
ไหนแต่มัดโชคร้ายไปซื้อต่อไม่ได้
เด้อดิเด้อดิเด้อ
ตังเขา
คนมีเสน่ห์
ชอบตุ๋ยดูตังเขา
คู่ เดี๋ยวอย่าให้กูดูดคืนนะกูเอสบวกนะ รู้ไว้
ไหน
เดี๋ยวถามถ้าผมปั๊มตังค์จริงๆแล้วปั๊มตังค์เป็นร้อย
เดี๋ยวดูคืนเอ็ดว่ะ อะไรเนี่ย
จะเป็นคนจริงจังอ่ะลูก
คุณพอหรือเปล่า
เขาจริงจัง
กูพร้อมแล้ว
ข่าแม่ง
มันเดินตั้งนานแล้วตัวมึงอ่ะ
เออเลยเออเลย อลาดินใหญ่
งง
มันจะต้องคำนี้ไปว่าอลาดินอลาดิน
ผม ผม
อ้าวอลาดินเลือกเมือง
ทำจริงนะ
ไม่ต้องเขย่าบิวไม่ต้องเขย่า ไว้โดบาแม่ง
แล้ว
โดนว่า
ควาย
อืมผมไม่ต้องเขย่า
กดครั้งนึงเดี๋ยวมันไอ้นั่นไง
อะไร
เดี๋ยวมันอลาดินน่ะ
อะไร
ตัวอาลาดินเสียเลยไม่ต้องถล่มไม่ต้องถล่ม
มันไอ้เหี้ยทำไงเนี่ย
ไม่ต้องถล่มไม่ต้องถล่มเดี๋ยวโดบ้านมัน
Fuck you
มันเลิกไม่ได้
Fuck you อ่ะมึงนี้ มึงนี้
แต่ผมว่าตัวเองเลย
มึงนี้ Fuck you
เออเออ3 2 1เลย
Hi my friend
ใครหมายถึง
โอ้โหเหมือนสองคนนี้จะเป็นผู้หญิงมันลง แม่โคตรจริงจังอะ
แม่งหลงยุคเลยเนี่ยอีอาลาดินเนี่ย
นี่สงกรานต์สงกรานต์
อันนี้การเมืองกัน เออเราก็หลงยุค
อันนี้ค่ะ อัศวิน
กูบอกแล้ว
อันนี้สงกรานต์อัศวิน
ทุกคนแหละไอ้เหี้ย
ไอ้นายนี่นายเศรษฐีนะเศรษฐี
เศรษฐีเดี๋ยวโดนดูดตังค์เดี๋ยวขาดทุนตกถัง
เอาไอ้ฟิล์มก่อน
ถังแตกถังแตกอะ
อ้าวเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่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 
เออตรงนั้นแหละ เฮ้ยน่าจะเอาข้างๆหมา
โอ้ยเขย่า
ไม่มีตรง
ทักเกียร์มาวะ
ตาย
น่าซื้อต่อได้นะ
ศอกเลย
เออ
เดี๋ยวก็ก่อใส่
ไม่ฉลาดซะเลย
ข้อสอง
เราเล่นก่อก็ได้
อะไรดิอะไรดิ
ถ้าเป็นแลนด์มาร์คจะเขย่าใช่ไหม
หืม พูดซะขนาดนั้นเขาไม่นีก็บ้า <laughs> เล่นเกาะก็ได้ ดูดูพูดดิเล่นเกาะก็ได้
นี่จัดการให้
นี่โคตร over acting
ใช้ไม่เหล็กไม่เหล็กดิ
แม่เด็ก สั่นเลยสั่นเลย
พอดี
เดี๋ยวพี่จัดให้
ทิ้งอย่าเพิ่งเขย่าเขย่าเลย
อลาดินอลาดินอลาดินอ้าว
นั่นหล่อเลย
เย้
เฮ้ยนั่นไม่มีสีเขย่าเว้ยศูนย์แล้ว
ได้
พวกเรามีสีเขย่าเว้ย
กูยังมีเขย่า กูยังมีสิ่งเขย่าอยู่
ไอ้มีอยู่สองเอ้ยมีอยู่หนึ่ง
ยังเหลือสอง ควายอดเขย่าว้า
มาขายให้ตังค์หน่อยเห็นว่าเขายากจน
เย้ขอบคุณครับให้ตังค์ผมหน่อย
ไม่เมฆ เออ
โอ้รู้สึกยากไร้เหลือเกิน
สีแดงแถวสี
มีอยู่ 9M คนเดียว
นี่ไง เพลงไม่สร้างเมืองเลยเหรอ
แต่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 
นั่งเนี่ย
นี่ไงเพลงนั่นต้องไป อะไรนั้นอะ เขตอันตราย
มันเดินตั้งนานแล้วฟิล์มโทรศัพท์มันจะพังเพราะนี้แหละ นะ
มันแหลกกว่าเดิมไว้นะ
โทรศัพท์มันอะไรวะเนี่ย
ว่ามันเอาไปเคาะ
เฮ้ยมา
เออเนี่ย
โอ้น่าจะดูด
บิ
ไป
ตังค์
วเดี๋ยวบิวไปโดงนี้นะฮะ นะ
<laughs> ไปดู
นะบิว โดมานี่เดี๋ยวพี่ทำให้ห้าของ
อยากดูดตังค์อ่ะ
เฮ้ยนั่นแหละไหนของคุณ
ไม่เคยจะเป็นใจ
อันไหนของไหนน่ะอันไหน นั่นแหละ
โอ้ตาย
บิวเดี๋ยวไปโดมาใครไหม
โอ้
บิวโดนนี้มา
เจ็บเจ็บ
มึงไม่เห็นแผลกูเลยใช่ไหม
เอือ